สามบอสดาราเปิดใจเห็นนะโอ้โห แล้วก็เอาดาราพวกนี้มาเรียกว่าบอสนั่นบอสนี่อะไรต่างกูก็ไม่รู้ว่าบอสหรือบอส นะครับเนี่ยนะฮะ สามบอสดาราเปิดใจ ฝากบริษัทนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย นะครับแล้วก็พูดว่ามันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้นะมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้นะช่วยกันเชียร์เข้าไปแล้วก็ได้ค่าจ้าง ไอ้เงินค่าจ้างที่ดาราดังๆทั้งหลายที่นะที่เขาเรียกว่าบอสนั่นบอสนี่บอสอะไรต่างๆเนี่ยคุณได้ค่าจ้างไปสมมุติว่าครั้งละล้าน คุณรู้ว่าเงิน1 ล้านบาทคือเงินที่มาจากการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า เงินที่มาจากคราบน้ำตาและคนที่จ่ายไปเนี่ยเป็นคน หาเช้ากินค่ำทั้งนั้นนะโดนไปหลักหมื่นมั่งหลักแสนมั่งอะไรต่างๆเนี่ยผมดูข่าวเนี่ยนะครับถ้าเป็นความจริงตามนี้นะโอ้โหคุณชีวิตจะมีความสุขนะ ระวังจะเป็นมะเร็งนะ ได้เงินได้ทองมาจากเนี่ยจากการหลอกลวงประชาชนเนี่ยยืนกันแบบหน้าตานะใครเห็นก็อ้าวคนนี้เราก็รู้จักนะเป็นดาราใหญ่อ่ะคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็สวยนะเป็นนางเอกนะคนนี้ก็หล่อ นะครับแล้วก็บอกว่าบริษัทนี้ดีมากเลยผมเคยใช้แล้วเชื่อผมเถอะเห็นนะ เนี่ยพยายามโน้มน้าวให้คนเสียเงินเสียทองดูเนี่ย โอ้ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยหลายๆคนก็ออกมานะมาโพสต์มาอะไรกันเยอะร้องเรียนก็ไม่มีความคืบหน้า เนี่ยมีบางคนบอกอะไรแฟนผมโดนไปเกือบ600,000เพื่อนแฟนโดนไป300,000ตอนนี้สินค้าที่โดนหลอกให้ซื้อมาลงทุน กองอยู่ก็ใช้อะไรไม่ได้ นะครับ แล้วก็แฮชแท็ก ขยันผิดที่10 ปีก็ไม่รวยนะครับเห็นนะ เนี่ยแล้วก็มีสโลแกนใช้คำพูดหรูๆหราๆอะไรต่างเนี่ยนะมันน่ากลัวเนี่ยแล้วคนก็ออกมาแฉเต็มไปหมดเนี่ยดูเนี่ย นะตำรวจก็ไม่ขยับสคบก็ไม่ขยับรัฐบาลก็ไม่ขยับ นายกแพทองธารไม่ขยับเลยคนมิจฉาชีพเต็มไปหมดทั้งคอลเซ็นเตอร์ทั้งมิจฉาชีพออนไลน์มิจฉาชีพในรูปดาราคนดังครูบาอาจารย์เต็มไปหมดครับ ด็อกเตอร์ขายผลิตภัณฑ์อะไรกันเยอะแยะไปหมดอะนะคือขายผลิตภัณฑ์เนี่ยอะไรต่างๆนะเป็นด็อกเตอร์ก็ขายผลิตภัณฑ์อ้างเป็นอาจารย์มาขายผลิตภัณฑ์อ้างชื่อมหาลัยด้วยไม่รู้ว่าเขายอมยังไงบางคนใช้มหาลัยเป็นที่รับแขกเลยนะครับ โอ้ นะครับเนี่ย เจ้าของแบรนด์รวยทุกคน นะแต่ตัวแทนระดับล่างสุดก็ลำบาก นะหลอกให้ซื้อสินค้าหลอกให้ลงทุนเสร็จแล้วก็ต้องไปขายกับใครก็ไปหลอกญาติพี่น้องตัวเองเพื่อนฝูงหลอกจนหมดไม่จะหลอกใครก็เลยขายไม่ออกก็เจ๊งไปเนี่ยนะครับมันก็หากินกับลำบาก เนี่ยครับโลกแห่งความหลอกลวงดาราศิลปิน นะครับสบายนะครับดำเนินคดีอะไรก็ไม่ได้ หลุดทุกคดีแล้วก็รวยสบายนะพี่น้องประชาชนก็หมดตัว นะครับแมลงเม่าเหยื่อต่างๆก็เป็นไงเป็นคนจนไม่มีอำนาจต่อรอง ร้องเรียนก็เท่านั้นเฉยนะครับ นะครับ โอ้ นะครับ และเวลาโพสต์อะไรต่างๆพวกดารานักร้องคนดังก็บอกว่าคุยโปรเจกต์งานที่โคตรมีความสุข เหมือนอยู่บ้านเลยครับ ขอบพระคุณจุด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 บอสทั้งหลาย ดีใจที่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันดีใจที่ได้ร่วมงานกันก็มีคนดังๆแล้วก็ไปโพสต์ข้อความ นะแบบเนี้ยเป็นไงโอ้โหคนมันก็มองว่าโอ้โห คนดังๆมาทำกันเยอะแยะเลยดาราเต็มไปไงนะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงที่ไหนได้เป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็ไปออกรายการดังๆครับ รายการทอล์กดังๆครับไปนั่งซื้อเงินจ่ายเงินค่าเวลานะรายการทอล์กสำคัญก็จ่ายไปเอาครั้งละ 2-3 แสนบาทเท่าที่ผมทราบนะบางรายการก็ 500,000 บาทก็จ่ายให้จากเจ้าของรายการไปแล้วมีพิธีกรดังๆ แล้วก็บอกว่าโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์สอนฟรีรับจำนวนจำกัด นะครับนะโดยคุณบอสจุดๆกับโอกาสธุรกิจที่ยิ่งใหญ่โอ้โหฟังแล้วเป็นไง ฟังแล้วแม่งดูนะแล้วก็เสร็จแล้วไปออกรายการดังๆคนก็คิดว่าเป็นคนดังจริงเปล่าไม่ใช่หรอกจ่ายเงินเพื่อออกทีวี นะครับนะจ่ายเงินเพื่อออกรายการดังๆเดี๋ยวนี้ถ้าคุณเสียเงินสัก 300,000 500,000 เนี่ยเขาก็ให้คุณไปนั่งรายการได้ถ้าคุณมีเงิน นะครับแล้วก็สัมภาษณ์โดยพิธีกรดังๆ นะคนก็คิดว่าไอ้นี่ดังเปล่าหรอกมันเสียเงิน เนี่ยแล้วก็บอกอะไร โอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ นะครับโอกาสนี้ไม่ใช่ของประชาชนนะ โอกาสเป็นของเจ้าของบริษัทที่จะมีโอกาสร่ำรวยใส่นาฬิกาเรือนละ12 ล้านริชาร์ดมิล นะสีส้มแล้วเวลาถ่ายรูปก็โชว์ให้เห็นนาฬิกา นะครับให้เห็นว่ากูนี่รวยมากกิจการดีถ้าชอบทำบุญทำทานขับรถหรูนะครับ แล้วก็ เพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีที่สุดในโลกโอ้โห นะมาเรียนยิงแอดกับเรา ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงดีที่สุดในโลก ผ่านเครื่องมือการตลาดโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้โอ้โหโฆษณากันนี้ครับทางรายการดังๆครับ ออกรายการดังๆต่างๆเลยครับรายการละ 300,000 500,000 เนี่ยผมได้ประมาณ 500,000 บาท สัมภาษณ์โดยพิธีกรดัง คนก็เชื่อเดี๋ยวโอ้โห นะชีวิตกูจะเปลี่ยนแปลงเลย นะรับจำนวนจำกัดนะ สอนวิธีการทำธุรกิจออนไลน์คุณจะได้รวยครับ นะปัจจุบันพวกเราก็ยากจนกันอยู่เราอยากรวยก็ไปเสียเงินให้89 99 บาทนะเริ่มต้นก็ถูกๆหน่อย นะครับคนยากคนจนหาเช้ากินค่ำก็หลงเชื่อไปเพราะว่าออกรายการดังนะครับแล้วเขาบอกว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ โอ้โหจากยาจกจะกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนไม่ต้องทำอะไรครับแค่มานั่งฟังปุ๊บ นะเราจะสอนให้คุณเองว่าจะรวยอย่างไร สินค้าก็ไม่ต้องหาครับ ช่องทางก็ไม่ต้องหาครับเราจะบอกคุณเลยครับคุณไม่ต้องทำอะไรครับก็รวย นะครับไม่มีแล้วครับ นะการทำธุรกิจที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วรวยไม่มีแล้วครับมีแต่แชร์ลูกโซ่ แล้วก็มิจฉาชีพเท่านั้นนี่ผมอยากจะฝาก ผ่านเครื่องมือการตลาดโซเชียลมีเดียโอ้โห ฟังแล้วแม่งโก้เลยกูนี่อยู่กับโซเชียลมีเดียมาตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีพี่น้องประชาชนติดตามอยู่ 2,500,000 คน กูยังไม่เคยชวนใครมาลงทุนเลย นะเพราะว่าถ้ากิจการไหนแม่งกำไรดีกูจะไปชวนพวกมึงมาลงทุนทำไม กูก็ทำซะเองสิครับ นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีธุรกิจอะไรดีเนี่ยผมไม่ชวนใครลงทุนหรอกครับพี่น้องครับเอาง่ายๆนะครับ นะคนนะครับไม่ใช่ควาย สมมติมีธุรกิจอะไรขายดิบขายดีผมก็ ลงทุนทำเองหรือไม่ก็ไปกู้เงินมา กู้เงินแบงก์ก็ได้เครดิตก็มี นะครับก็ทำเองแล้วก็รวยเพราะฉะนั้นที่บอกว่าโอ๊ยทำแล้วรวย ก็เลยอยากบอกต่อไม่มีแล้วครับ จำพี่เดนะ ผมทำคดีแชร์ลูกโซ่มาหลายคดีแล้วตั้งในอดีตจนปัจจุบันจะบอกให้นะไอ้ทำแล้วรวยจึงบอกต่อไม่มีครับ ไม่มี ทำแล้วรวยมันก็ทำคนเดียวเช่นอย่างเจ้าสัวเนี่ยร้านสะดวกซื้อ บริษัทน้ำมันพลังงาน นะครับนะเหล้าเบียร์เงี้ย เป็นไงเขาชวนใครมาลงทุนไม่มีแล้วครับ เจ้าสัวเขารวยคนเดียว อะไรถ้าแม่งกำไรเยอะนะมันทำคนเดียวเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยเปิดสาขาไปทั่วประเทศอ่ะตามซอกตามซอยหมู่บ้านแม่งเท่าจะเข้าไปตั้งแล้วเขาไม่มีหรอกครับจะชวนคนมาลงทุน ชวนมาลงทุนก็อย่างมากมาซื้อแฟรนไชส์พอซื้อแฟรนไชส์สักพักหนึ่งปล่อยให้แม่งทำไปเดี๋ยวสักพักแม่งก็มาตั้งร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามของคนที่ซื้อแฟรนไชส์เดี๋ยวแม่งก็เจ๊ง พี่น้องประชาชนเชื่อพี่เดนะพี่เดอาจจะเป็นคนปากหมา เป็นคนกวนตีน เป็นคนเอะอะโวยวายอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพี่เดไม่เคยหลอกลวงประชาชน นี่คือข้อดีของกูนะคือกูไม่เคยหลอกลวงประชาชน เพราะฉะนั้นใครติดตามรายการกูนะบางคนอาจไม่ชอบปากพี่เดกวนตีนอะไรต่างๆนะแต่กูไม่เคยหลอกลวงประชาชนนะ กูไม่เคยชวนใครลงทุนเลยจำไว้เลยนะ อะไรถ้ามันกำไรดีนะ ไม่มีใครชวนลงทุนหรอก นะเนี่ยยกตัวอย่างเจ้าสัวเนี่ยเบียร์เหล้าเนี่ยขายเบียร์ขายเหล้ามันชวนใครลงทุนแม่งทำอยู่คนเดียวทุกวันนี้ผูกขาด พลังงานเนี่ยโรงงานผลิตไฟฟ้ามันชวนใครลงทุนไม่มีมันก็ไปกู้เงินนี่ กู้เงินจากแบงก์ก็ได้นะหรือจะไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ นะครับ มันจะไม่มีชวนใครมาลงทุนแล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเลย ขายหุ้นในตลาด นะครับจำไว้เลยนะเพราะฉะนั้น ถ้ามีดารานักร้องด็อกเตอร์มาชวนลงทุน นะครับคนดังๆทั้งหลายเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ย นะอ้างความเป็นคนใหญ่คนโตคนดังนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยชวนลงทุนอันนั้นและบอกว่ากำไรดีอันนั้นคือการหลอกลวงประชาชนทั้งสิ้นไม่มีแล้วครับ แฟนชายอะไรต่างๆที่ไปออกรายการโหนกระแสเห็นไหมพอออกมาปุ๊บเนี่ยเชฟเชิฟอะไรต่างๆอุ้ยดีครับซื้อแฟรนไชส์ปรากฏว่าอะไรเจ๊ง ไม่มีตังค์จ่ายไปไง ไปโกงเพชรของแฟนคลับโดนจับไปแล้วยอมรับครับหมุนไม่ทัน นะครับมันไม่มีแล้วครับ ไอ้กิจการอะไรที่ขายแฟรนไชส์นะถ้ามันรวยมันจะขายทำไมล่ะไม่ขายหรอกครับมันทำเอง ไอ้ที่ขายแฟรนไชส์ก็แสดงว่าอะไรอ่ะ มันอยากขยายกิจการมันอยากได้เงินค่าแฟรนไชส์ นะครับและหนึ่งอยากได้เงินค่าแฟรนไชส์สอง ไอ้คนที่ซื้อไปก็กลายเป็นลูกค้าที่ระบายสินค้ามันแค่นั้นเนี่ยไม่มีหรอกชิบหายทุกรายผมทำคดีแฟรนไชส์มาหลายนะคนที่ซื้อมาเจ๊งทุกราย ขนาดพวกที่ไปไอ้แฟรนไชส์ขายไก่ทุ่งไก่ทอดขายอะไรต่างๆในปั๊มน้ำมันยังเจ๊งเลย นะคนที่ซื้อแฟรนไชส์ก็คือคนที่ นะถูกหลอก นะครับเอาสินค้าของเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยไปขายเป็นลูกค้าแล้วไปขายต่อและตัวเองได้สองต่อคือหนึ่งค่าแฟรนไชส์กับอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ หนึ่งได้ค่าแฟรนไชส์สองขายสินค้าได้ นะครับมันคือการหลอกลวงทั้งนั้นนะส่วนใหญ่เชื่อพี่เด เชื่อกูทำคดีมาหลายคดีแล้ว นะกูอาจจะเป็นคนกวนตีนปากหมานะแต่กูตรงไปตรงมานะครับนะกูตรงไปตรงมาแล้วกูไม่ชวนใครลงทุนหรอกเพราะว่าถ้าอันไหนกำไรดีนะกูทำเองนะ